มาแล้วทุกคน กระดาน AK117 Mythic กับตัวละครโคตรเท่โอ้ยอลังการเลยเชียวปึ้มนะอย่างเท่เลยทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเป็นผู้รับเหมานะครับทุกคน อ่าปึ๊บมาแล้วเอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chok D นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเหมากระดานนี้เลยนะทุกคน AK117 นะครับ Mythic เลยนะอ๋อมาแล้วกระบอกแรก Mythic หก combo นะหกหรือแปดนะของสำคัญสำคัญก็มี ดี แอล นะครับผม ดี แอล คิว สามสิบสาม นะทุกคนอันนี้สวยมากนะใครที่สาย ดี แอล ก็จัดเลยนะทุกคนอ่าแล้วก็ตัวละครอย่างเท่นะนี่แล้วก็นี่เลยนะครับ AK117 Mythic มาแววสวยมากรอมาอย่างนานนะทุกคนแล้วก็จะมีดาบนะทุกคนดาบก็ใช้ได้นะทุกคนก็สวยอยู่นะแล้วก็มีระเบิดนะทุกคนเป็นระดับ Legendary นะนี่ตัวนี้เลยมาเดี๋ยวมาเปิดกันเลยทีแรกยี่สิบห้า ที พี นะทุกคนปาบได้ระเบิดได้ระเบิดมิด Legendary เลยว่ะแบบนี้เหมาแน่นอนนะไปทีที่สองนะครับหกสิบนะทุกคนหกสิบ ซี พี นะบึ้มได้ดาบอ่ะไปกันยาวๆแบบนี้มายาวเลยนะทุกคนไปหนึ่งร้อยยี่สิบ ซี พี ปาบได้ท่าทางนะครับอ่ะสองร้อยสี่สิบ ซี พี บึ้มได้กอลิงการ์ดนะครับอ่าแล้วก็ไปต่อเลยได้มีดครับอ่าไปต่อเลยครับหกร้อยเก้าสิบ ซี พี ปั๊มได้ถ้วยอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแน่มาแล้ว ดี แอล คิว สามสิบสาม นะ skin อย่างสวยนะครับโอ้โหโอเคเลยแหลมไปต่อเลยนะไม่รอครับหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเนี่ยปืนสั้นมาว่ะปึ้มแล้วก็ สองพันเก้าร้อย นะทุกคนทีที่เก้านะปึ๊บได้ตัวละครนะครับมาแล้วตัวละครเท่มากติดตั้งก่อนอืมติดตั้งไปเลยแล้วก็ทีสุดท้ายนะทุกคน สี่พันหกร้อย ซี พี นะทุกคนทีสุดท้ายนะทีที่สิบนะครับไปไม่ต้องรอแพงอยู่นะทุกคนทีสุดท้ายนะ สี่พันหกร้อย เลยนะทุกคนเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะทีสุดท้ายนะเอาค้างเฮ้ยมาแล้ว AK117 Mythic ของเรา ปึ้ม อย่างสวยนะทุกคน เข้ากันเลยนะกับตัวละคร ตัวละคร Mythic นะ เท่ากันเลยกับเทมพลานะทุกคน <laughs> เสียกับตัวนี้ก็เท่อยู่นะเดี๋ยวกดติดตั้งไว้ก่อนนะ อ่าติดตั้งไปเลยใน Battle Royale ปึ๊บ โอ้โหสวยมาก ปลดล็อกแล้วนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้อัพนะทุกคน ก็ทุกคนต้องเข้ามาดูได้นะก็ไปเปิดเอาได้นะทุกคนถ้าใครได้มานะ สิบครั้งก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซี พี นะ แต่ว่ามันมีฟรีนะทุกคนถ้าเราเปิดได้ปืนมานะเราจะได้มาสองร้อยเจ็ดสิบนะ นี่เราจะได้มาฟรีๆเลยนะทุกคน ถ้าเราเหมากระดานมานะถ้าเอ้ยถ้าเราได้ปืน Mythic มานะ มาเดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรบ้างโอ้โห แจ่ม นี่นะครับของแต่งก็ที่มันแต่งมาให้ก็ประมาณนี้นะทุกคน มันแต่งมาให้ครบเลยนะห้าอย่างนะ นี่มียี่สิบระยะ damage แรงดีดแน่นอนแล้วก็แรงดีดความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะทุกคนแล้วก็ลบแปดเวลาเล็งยิงความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็มีเลเซอร์นะครับอ๋อ ทุกคนก็เอาไปแต่งตามได้นะถ้าใครจะใช้เป็นของ Mythic อันนี้นะ ก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะ ประมาณนี้ แล้วก็ ที่ปลดล็อกนะทุกคน ก็จะมีเลเวลหนึ่งก็ร้อยยี่สิบห้านะ บัตรนะ ก็จะได้ชิ้นส่วนของแต่งเพิ่มมานะ เลเวลสองก็สามร้อยเจ็ดสิบห้าทุกคนคือมันรวมกันนะทุกคนเลเวลสามก็พันเลเวลสี่ก็พันสองเลยนะ ก็จะได้เป็นแสงการยิงมานะแล้วก็เลเวลห้าก็จะมีแจกปืนให้เพื่อนได้อะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มี scope นะ scope ใหม่อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะอัพเลเวลหนึ่งพอนะครับที่มันแจกมานะ เออหนึ่งเลเวลไปเลยเนี่ยได้ของแต่งเพิ่มมาหกชิ้นนะ ได้มาหกชิ้น เดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่ามีอะไรเพิ่มมามั่งนะ เลเวลหนึ่งก็จะมีปากกระบอกนะอ๋อแล้วก็จะมีลำกล้องนะทุกคน อ๋อมีของบวกสามสิบห้าระยะ damage อันนี้นะก็จะเปลี่ยนไปนะ อันเก่ากับอันใหม่นะเออก็ ต่างกันอยู่เยอะเลยแล้วก็อันพานท้ายนะทุกคนก็จะมีอันนี้เพิ่มขึ้นมาลบสิบสี่เวลาเล็งยิงนะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแทนนะอันนี้นะ สวยมาก แล้วก็เลเซอร์ก็ไม่มีทุกคนเลเซอร์อันเดิมนะ อ่าใต้ลำกล้องมีนะ จะเป็นอันนี้เลย อ๋อแล้วก็ พานท้ายไม่ไอ้กีบหลังไม่มีนะครับแต่ว่า magazine มีนะ magazine อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น mythic แทนนะจะเป็นสีแดงแทน ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ รู้สึกว่าปากกระบอกจะมีนะเมื่อกี้อ่ามีอยู่อันนึงนะทุกคนปากกระบอกก็จะมียี่สิบห้าระยะ damage นะ อ่าประมาณนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวไปลองนิดนึงดิ โอ้นี่เลเวลหนึ่งก็ scope นี้เลยนะทุกคน ได้มาแล้วก็ได้ scope นี้เลยนะ โอ้แรงดีก็ประมาณนี้นะทุกคนเมื่อไม่ควบคุมนะ อืมเสียงปืนอย่างว้าว เลเวลศูนย์ไม่ได้ยิงใครก็ไม่มีแสงนะทุกคน เดี๋ยวดูปืนนิดนึง ปึ๊บหายไปนะครับ กลับเข้าไปในตัวนะ ป้าบหัวใจโอ้ยควักหัวใจออกมาเลยว่ะโอ้โหหัวใจดำมากเลยคนนี้ ถ้าทางใจดำใจดำปีนะทุกคน สวย เดี๋ยวขอไปยิงนิดนึงนะ โอ้สโคปมองง่ายกว่าทุกคน ศูนย์เล็งมองง่ายเลยนะไม่บังเท่าไหร่ไม่บังเลยนะ เข้าเป้าเป๊ะๆ ฟืบแสงก็ประมาณนี้นะทุกคนเลเวลหนึ่งนะถ้าจะเอาเป็นแสงที่มันอลังการกว่านี้ก็อัพเพิ่มนะทุกคน รู้สึกว่าอยู่ที่จะอยู่ที่เลเวลสองนะรู้สึกว่านะ อืมเลเวลหนึ่งก็ประมาณนี้ทุกคนไม่บังเท่าไหร่นะ นี่ก็ไม่บังมากนะทุกคนน่าจะยิงง่ายอยู่นะถ้าอลังการเกินก็บังนะทุกคน เราจะยิงยากซะเอง แต่ว่ามันสวยดีนะถ้าอัพเยอะๆนะ การยิงเวลาศัตรูตายนะ อืม แจ่มเลยว่ะ ปืด ดูนะครับแสงเริ่มขึ้นมาแล้วนะมันมีทั้งหมดหก combo หรือแปด combo แล้วเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้นะ สวยมาก เดี๋ยวดูปืนใหม่ ขอดูปืนหน่อยสิ โอ้ยมีแสงแต่ว่าหายไปเหมือนเดิม สองหน้าเลย ควักหัวใจดำๆออกมาอีกแล้วครับ ฟืบโรยมาเป็นปืนน่ะ อย่างแจ่มอย่างเท่ สวยมากทุกคน ใครเปิดดวงดีก็ดวงดีไปนะใครเหมาก็เหมาเพราะว่า เราต้องการตัวละครด้วยนะยังไงก็ต้องเหมานะทุกคน ตัวละครเท่มาก อืม สวยเลยอันนี้เป็น แรงดิดของปืนที่มันแต่งมาให้อยู่แล้วนะทุกคนเราก็ค่อยไปแต่งใหม่เอานะแล้วก็ตัวละครก็ประมาณนี้นะทุกคน ขอเต้นโชว์หน่อยสิ นี่ แลบโยแลบโย ตัวก็บางดีนะทุกคนน่าจะโดนยิงยากอยู่แหละ พอๆกันเลยนะครับกับเมนต้าลี อ่าประมาณนี้นะทุกคน รีวิวประมาณนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะรีวิวในการเล่นจริงๆจังๆในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนคลิปนี้ก็เวลาเวลาน้อยนะทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วนะ แต่ก็มารีวิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันอ่าแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ